สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นสังคมเช้านี้อยู่กับยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐค่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งในปีนี้เองประเทศไทยเรานั้นค่ะคุณผู้ชมมีการประสบแล้วก็ผ่านเหตุการณ์ที่ถือว่าวิกฤตมาหลายต่อหลายครั้งนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นต้องปรับตัวไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อนปัญหาฝุ่น PM 2.5 ปัญหาด้านขยะและสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งการแพร่ระบาดของโรคต่างๆโดยเฉพาะโควิด -19 ที่มีอยู่ณวันนี้นะคะทำให้ทั้งหน่วยงานทางภาครัฐแล้วก็เอกชนเองรวมถึงภาคประชาชนก็ต่างให้ความสนใจแล้วก็หันกลับมาใส่ใจในเรื่องของแหล่งความปลอดภัยและมั่นคงทางด้านอาหารนั่นเองค่ะ มีตัวเลขคุณผู้ชมได้ดูภาพกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเป็นการรายงานจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า FAO พบว่าปัจจุบันโลกผลิตอาหารได้เพียงพอกับจำนวนประชากรโลกแต่ที่น่าสนใจคือไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงอาหารได้ค่ะโดยตั้งแต่ปี 2557 มีผู้หิวโหยจำนวนเพิ่มขึ้นประมาณ 10 ล้านคนต่อปี นอกจากนี้นะคะด้วยวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นอาจส่งผลให้เพิ่มปริมาณผู้ที่ขาดสารอาหารมากถึง 83 ถึง 132 ล้านคนในปี 2563 นี้ด้วยนะคะและประชากรมากกว่า 3,000 ล้านคนในโลกก็ยังไม่สามารถเข้าถึงแหล่งอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ค่ะเนื่องจากว่าแหล่งอาหารเหล่านั้นมีราคาแพงกว่าอาหารปกติถึง 5 เท่าด้วยกันซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นนะคะคุณผู้ชมว่าทุกครั้งที่บ้านเมืองกำลังเผชิญปัญหานอกจากผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจที่เราต้องเจอแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็ต้องเจอเช่นเดียวกันนั่นคือผลกระทบทางด้านอาหารที่เป็นสิ่งสำคัญเป็นผลตามมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งทางภาคในเรื่องของการศึกษาเองนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เองนั้นก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการทำความรู้การเกษตรที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะภายใต้ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่มีชื่อว่า Valaya Land นะคะที่นี่จะให้อะไรกับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนกันบ้างไปฟังกันค่ะ
สืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ของเรานะครับเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น นะครับซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็ดำเนินการตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็เลยตั้งศูนย์การเรียนรู้เพื่อที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้กับนักศึกษาให้กับนักเรียนของโรงเรียนสาธิตแล้วก็ในอนาคตก็จะส่งเสริมให้กับประชาชนที่สนใจหรือว่าขณะนี้เนี่ยก็จะมีประชาชนส่วนหนึ่งที่เราไปส่งเสริมอยู่ในพื้นที่ในท้องถิ่นเนี่ยเราก็จะเอาหลักนี้ไปใช้กับประชาชนในพื้นที่ครับคือทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเรานำมาประยุกต์ใช้ในศูนย์การเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยซึ่งเราจะแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆ จุดเน้นของการพัฒนาฐานการเรียนรู้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงเราจะไม่ใช่มีฐานไว้สำหรับการบรรยายให้ความรู้นะครับแต่เราจะให้ผู้ที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานักเรียนหรือประชาชนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงจะได้ซึมซับแล้วก็เห็นว่าการทำงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการทำงานตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันดำเนินการอย่างไรเราไม่ได้สอนให้เขาเรียนรู้แค่เนื้อหาความจำแต่เราจะให้เขาลงมือปฏิบัติจริงๆจะได้ซึมซับแล้วก็นำเอาแนวคิดเอาประสบการณ์เนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงครับที่นี่เนี่ยมหาวิทยาลัยเราเน้นที่จะให้บัณฑิตของเราเป็นบัณฑิตจิตอาสาแล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยเองเป็นท้องถิ่นเป็นถิ่นที่ตั้งของนักศึกษาเขาก็ควรมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหลักการสำคัญก็คือการรับรู้รับทราบถึงความพอเพียงหรือการมีวิถีชีวิตที่อยู่อย่างเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจัดกิจกรรมให้เขาเนี่ยเขาจะค่อยๆตระหนักรู้ไปว่าอ๋อวิธีการอยู่พอแบบพอเพียงพึ่งตนเองได้มีภูมิคุ้มกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรสิ่งที่เขาได้พบได้สัมผัสในมหาวิทยาลัยเป็นชีวิตจริงที่อยู่ในสังคมในชุมชนในครัวเรือนของเขาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งต่างๆที่เรา จัดให้กับนักศึกษาเนี่ยนักศึกษาจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เป็นส่วนใหญ่ผมยกตัวอย่างเช่นการปลูกพืชผักสวนครัวในบ้านในพื้นที่ขนาดเล็กนะครับนะฮะซึ่งมีพื้นที่จำกัดเนี่ยก็สามารถทำได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราพยายามทำให้นักศึกษาเห็นว่าถ้าเราจะอยู่อย่างพอเพียงนะครับซึ่งเป็นหลักปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้เสนอแนะกับสังคมไทยเนี่ยเราสามารถทำได้นะฮะในชีวิตจริงเพียงแต่ว่าเราลองดูภูมิทัศน์เราลองดูสภาพแวดล้อมแล้วก็ลองพัฒนาขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามพัฒนาในฐานการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็เริ่มจากการเราศึกษาภูมิทัศน์ของเราสภาพพื้นที่ของเราแล้วก็เราก็พยายามทำตรงไหนทำนาได้เราก็ทำตรงไหนที่เป็นอยู่ในบ้านอยู่ในครัวทำอย่างไรเราก็พยายามจะทำนะแม้แต่ในพื้นที่ของโรงเรียนเราก็จะทำให้เห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่กับชีวิตของเราเพราะฉะนั้น ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเอาไปใช้ได้ในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงงานมหาวิทยาลัยหรือในบ้านเรือนทำได้หมดครับตรงนี้คือการอยู่อย่างพอเพียงซึ่งเราอยากจะให้ประชาชนอยากจะให้นักศึกษาได้เข้าใจนะครับว่าความสุขนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากตัวเราเองนะไม่ใช่เกิดจากปัจจัยภายนอก ความสุขจะเกิดจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นในบ้านในครัวเรือนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราสามารถทำให้ทุกคนอยู่ได้อย่างมีความสุขอันนี้ก็คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยพยายามจะทำครับ
อย่างที่ท่านอธิการบดีได้เล่าให้เราฟังนะคะว่าความพอเพียงคือภูมิคุ้มกันค่ะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะมอบองค์ความรู้ในเรื่องของการเกษตรโดยผ่านให้กับน้องๆนักศึกษานั้นได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติเพื่อความยั่งยืนอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะซึ่งภายใต้พื้นที่กว่า 80 ไร่ของ Valaya Land ค่ะคุณผู้ชมมีแบ่งในเรื่องของฐานการเรียนรู้นะคะออกเป็น 4 ฐานใหญ่ๆซึ่งในแต่ละฐานการเรียนรู้นั้นค่ะก็จะมีสอดแทรกในเรื่องขององค์ความรู้ในแต่ละอย่างที่น่าสนใจด้วยจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะถ้ามาที่นี่นะคะเราก็จะได้เรียนรู้ในทั้งหมด 4 ฐานค่ะซึ่งแต่ละฐานก็จะมีกิจกรรมที่ค่อนข้างต่างกันนะคะซึ่งแต่ละฐานของเราเนี้ยค่ะได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะก็เป็นการเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาค่ะก็แต่ละฐานนะคะฐานแรกที่เรายืนตรงนี้ค่ะก็เป็นหอนิทัศน์ราชภัฏค่ะก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของผู้ก่อตั้งนะคะมหาวิทยาลัยแล้วก็มีโครงการพระราชดำริต่างๆนะคะที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากที่นี่ค่ะในฐานที่2นะคะก็เป็นฐานอุทกทานอาหารเพื่อชุมชนค่ะฐานนี้นะคะก็จะเป็นฐานที่ให้ประชาชนทั่วไปรวมถึงบุคลากรในมหาลัยคณาจารย์นะคะแล้วก็นักศึกษา แล้วก็นักเรียนค่ะได้มาเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการให้อาหารปลาการเรียนรู้เกี่ยวกับพืชน้ำการทำเกี่ยวกับลูกอมปลาอารมณ์ดีตรงนี้ค่ะก็มาทำร่วมกันมาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ฐานที่3ค่ะความมั่นคงทางด้านอาหารค่ะฐานนี้ก็จะเป็นฐานที่สามารถที่จะมาเรียนรู้ในการปลูกพืชนะคะในพื้นที่ที่พื้นที่น้อยพื้นที่แคบสำหรับการปลูกพืชคนเมืองค่ะแล้วก็มีการจำลองโคกหนองนาโมเดลนะคะ มาทำขึ้นในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยในโมเดลแล้วก็อัตราส่วนที่มหาลัยเราทำได้นะคะตรงนี้ก็เป็นการจำลองให้เห็นว่าการแบ่งพื้นที่สัดส่วนในการปลูกพืชทำอย่างไรค่ะในฐานเรียนรู้นี้นะคะก็อาจารย์หรือคุณครูอะค่ะก็จะเรียนรู้แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ครูพาทำนะคะก็จะมีการพาเด็กๆนักศึกษาแล้วก็นักเรียนค่ะมาเรียนรู้แล้วก็มาทำนะคะเด็กบางคนก็มาทำเป็นจิตอาสา นะคะมาเรียนรู้ทำร่วมกันตรงนี้ค่ะซึ่งเด็กๆนะคะที่พอมาทำกิจกรรมเขาก็จะมาช่วยการรดน้ำต้นไม้มาช่วยให้อาหารปลานะคะแล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชปลูกผักนะคะบางคนเขาก็เอากลับไปทำที่บ้านไปสอนคุณพ่อคุณแม่บางคนก็พาครอบครัวค่ะเขามาเรียนรู้ทำกับเราที่มหาลัยฐานที่ 4 ค่ะเป็นฐานวิถีไทยร่วมสมัยนะคะฐานนี้ก็จะมีแบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะส่วนของโรงเรือนนะคะแล้วก็ส่วนของบ้านชีววิถีค่ะซึ่งบ้านชีววิถีตรงนี้นะคะก็จะเป็นการจำลองค่ะ1ไร่1แสนนะคะเป็นการจำลองบ้านต้นแบบนะคะก็จะมีการปลูกพืชนะคะแล้วก็เป็นพืชสวนครัวค่ะเช่นใบกะเพราใบโหระพานะคะแล้วก็มีปลูกมะนาวแบบนี้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตตรงนี้ไปกินไปใช้ได้นะคะแล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ค่ะก็จะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านนะคะผลผลิตตรงนี้ค่ะก็จะเป็นไข่นะคะหรือว่าเป็นผัก ในโรงเรือนปลูกผักของเราซึ่งจะมีทั้งหมด4โรงเรือนค่ะก็จะมีปลูกผักสวนครัวปลูกผักสลัดนะคะแล้วก็มีเป็นปลูกพืชทดลองค่ะตอนนี้ก็ปลูกเป็น butternut กับเมลอนนะคะซึ่งเก็บไปแล้วนะคะก็จะมีการปลูกแล้วก็นำไปขายที่สำนักส่งเสริมการรู้บริการวิชาการค่ะก็จะเป็นราคาที่ไม่แพงมากนะคะถุงหนึ่งก็จะ20 บาทค่ะก็จะมีบุคลากรเข้ามาซื้อกันนะคะตรงนี้คือมหาลัยเราก็ทำเพื่อเป็นต้นแบบนะคะนักศึกษาก็เข้ามาเรียนรู้ครูพาทำค่ะผลผลิตที่เราได้นะคะตรงนี้เราก็หลังจากที่เราขายเราก็จะมีการแจกด้วยค่ะบางท่านค่ะต้องการทำผัดกะเพราขาดใบกะเพราก็มาเด็ดไปได้ตรงนี้ค่ะเราก็เปิดพื้นที่ให้กับบุคลากรรวมถึงนักศึกษาเข้ามาเด็ดมาเก็บไปใช้เก็บไปทำประกอบอาหารได้ตรงนี้ค่ะนะคะแล้วก็เราคาดหวังว่าต่อไปค่ะในอนาคตตรงนี้มันก็จะอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะซึ่งที่ผ่านมาในช่วงโควิดนะคะก็บุคลากรในมหาลัยก็เนี่ยค่ะใช้พื้นที่เนี้ยในการที่จะเรียนรู้นะคะมาหัดทำหัดปลูกมาดูที่ว่าเราจะไปลองปลูกที่บ้านอย่างไรรวมถึงนะคะก็มีการนำผลผลิตตรงนี้ไปใช้ประกอบอาหารคือตรงนี้ค่ะเราก็เป็นการเอื้อแล้วก็เห็นได้ชัดจริงๆจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ
อย่างที่อาจารย์รวิธรนะคะผู้ดูแลโครงการได้เล่าให้พวกเราฟังว่าใน4ฐานกิจกรรมนี้เนี่ยก็สำคัญเลยก็คือการให้น้องๆนักศึกษาได้ลงมือทำแล้วก็ปฏิบัติจริงจะเห็นจากในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาที่ทั้งทางมหาวิทยาลัยบุคลากรรวมถึงน้องๆนักศึกษาเองก็สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์จากตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลผลิตไข่ไก่หรือว่างานผักต่างๆซึ่งผักที่ปลูกคุณผู้ชมไม่ใช่มีแค่ผักสวนครัวเท่านั้นนะคะแต่ยังมีในเรื่องของพืชผักที่เป็นความต้องการของตลาดไว้เสริมอีกหนึ่งทางด้วยเช่นเดียวกันค่ะในการดูแลส่วนต่างๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้น้องๆนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจผ่านในเรื่องของความเข้าใจในแง่มุมของทฤษฎีไปสู่การลงมือปฏิบัติค่ะน้องๆจะได้รับอะไรจากการมาที่ Valaya Land กันบ้างนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเรามาทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ ก็คือทำลูกอมปลาอารมณ์ดีค่ะ
มันเป็นลูกอมปลาค่ะที่ทำมาจากวัสดุที่หาได้ทั่วไปอะค่ะก็ทำมาจากแกลบรำข้าวน้ำจุลินทรีย์แล้วก็กากถั่วเหลืองค่ะ เขาก็จะให้ปั้นใช่ไหมคะให้ปั้นเป็นก้อนพอดีอะค่ะถ้าเกิดใหญ่เกินไปเวลาเอาไปตากมันก็จะไม่แห้งค่ะเพราะว่าเขาต้องเอาไปตากเพื่อให้แบบมันแห้งแล้วพอเวลามันแห้งมันจะลอยน้ำได้ค่ะถ้าเกิดไม่แห้งมันจะจมค่ะแล้วปลาก็จะไม่กินด้วย ก็รู้สึกดีค่ะได้เรียนรู้แบบวิถีชีวิตอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าคนปกติส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นอาหารปลาแบบเม็ดที่หาซื้อได้ทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นการทำจากวัตถุดิบพื้นบ้านอะไรพวกนี้วัสดุพื้นบ้านอะไรพวกนี้ค่ะ
รู้สึกว่าเราเคยได้เรียนแต่หนังสืออย่างเดียว ไม่เคยได้ออกมาปฏิบัติจริงพอได้ออกปฏิบัติจริงรู้สึกว่ามันดีกว่าในหนังสือค่ะพอเราได้ลงมือทำจริงๆนะคะทำให้เราได้เข้าใจมันมากขึ้นค่ะก็อยากให้เพื่อนๆในโรงเรียนอื่นนะคะมีโครงการแบบนี้รู้สึกว่ามันดีแล้วก็มันทำให้เรามีความรู้เราสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
นับว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สามารถสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้หลากหลายมิตินะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาคนักเรียนนักศึกษาหรือว่าภาคประชาชนที่มีความสนใจ สามารถที่จะขอติดต่อเข้าไปชมงานที่ Valaya Land ได้เลย ภายใต้พื้นที่กว่า 80 ไร่ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อกันไปได้เลย หรือว่ามาสอบถามกับทีมงานรายการได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าความมั่นคงทางอาหารเป็นสิ่งที่หลายคนหันมาให้ความใส่ใจกันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 นี้นะคะ อย่างที่น้องปรางบอกไปค่ะว่าเงินทองบางอย่างมันเป็นของนอกกายแต่ว่าในเรื่องของข้าวปลาอาหารนี่เป็นของจริงนะคะคุณผู้ชม จากนี้ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวนะคะ หยิบยกมาฝากจากทั่วไทยค่ะ ติดตามกันต่อในช่วงสีสันวาไรตี้ค่ะ